สวัสดีครับ พบกับรายการ Exam ยี่สิบสาม Example for your way นะครับผม เอาแล้วนะฮะ ก็อยู่ในเกม Batman Arkham Asylum ครับ อื้อ วันนี้เจ็บคอแปลกๆฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ ดูสิ กี่คน อ้อ ไม่มีนะ เช่นเคยนะ อย่างจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ทำการตัดไฟฟ้าตรงนั้นนะฮะ เพื่อจะได้ไปตามโจ๊กเกอร์ทันนั่นเอง นี่เราก็ตัดไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วก็ไป ตามโจ๊กเกอร์ต่อนะฮะ กี่คนจ๊ะ ไม่มีใครเยี่ยมเลย อือหือ ฮึบ อืม ลงสิ ลงข้างล่างสิอ๋อเออ มา ไป ต่อนะฮะ โจ๊กเกอร์มันก็แพร่มไปเรื่อยนะ เย่ ไฟฟ้าดับแล้ว ยาวเลย ยาว อือหือ เฮ้ย เหงือก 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 ทำลายเหงือกก่อน แล้วก็เช่นเคยนะฮะ งัดท่อ งัดท่อ แล้วก็เดินทางต่อไปเลย แบทแมน เฮ้ย control สิ เออ แหม เมื่อกี้ไปกด Q นะฮะ ปลาใหญ่เลย อือฮึ โอ้ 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 ตรงนี้นะฮะ ถ่ายรูปซะด้วยนะจ๊ะ แชะ อือฮึ yes ได้แล้วนะฮะ ก็คือ rat ชื่ออะไรวะ <laughs> rat catcher นะฮะ ไอ้เบือกอะไรก็ไม่รู้นะครับ นักจับแมวนะ <laughs> ไป สนใจแม่งเลยนะฮะ เพราะในภาค Arkham City มันไม่โผล่ เราก็อย่า อย่าไปแคร์มันเท่าไหร่ อย่าไปแคร์มันสักเท่าไหร่เลยนะฮะ อ้าว ออกทางนี้เหรอ งั้นเราก็ไปทางที่มันยังไม่ถูกต้องก่อน อ่า เพื่อเก็บ The Riddler นะ ตรงนี้จะมีเห็ดด้วยนะฮะ เห็นไหม เก็บแดกซะเลยดีไหมเนี่ย ตัวจะได้ใหญ่ขึ้น ไม่ได้นะฮะ คนละอย่างกันไม่ใช่มาริโอ งัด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  ถีบออกไป ของเก็บเพียบนะฮะแถวนี้ อืม เดี๋ยว พ่นซะ กำแพงเบ้อเร่อเบ้อร่า บางกำแพงนะ แบทแมนสามารถทำลายทิ้งอย่างนี้ได้เลยนะ ด้วยระเบิด Explo Gel ของเขา มันช่างไม่ธรรมดาเสียจริงๆ ประตูนี้ก็เป็นประตูที่ผมรักอีกประตูหนึ่งนะฮะ เนื่องจาก มันดูดีอ่ะ จริงๆนะ แม่งแบบดูแข็งแข็งแกร่งมากเลยอ่ะ โอเค ตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างความยากลำบากในการเก็บ The Riddler นะฮะ ที่ผมจะอธิบายให้ฟัง อือฮึ โอเค The Riddler ตรงจุดนี้จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ชิ้นนะฮะ เราก็จะต้องเก็บมันให้หมด ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเก็บเลยแล้วกันนะ จะสังเกตว่าเราดึงไม่ได้ใช่ไหม ดึงแล้วก็หลุดนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากมันของมันใกล้พังนั่นเอง แถวนี้
This area's falling apart. It's not safe to use the grapple.
อือฮึ ไม่ปลอดภัยเลยที่จะใช้ที่จับนะฮะ grapple grapple
I need to climb up. Old-fashioned.
ฮึบ เออ เออ นั่นแหละ ไป พาไปเก็บก่อนนะครับ กระดึบ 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 หกชิ้นนะฮะ The Riddler แถวนี้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย
Another mutation. If Joker's making these monsters, he hasn't perfected the formula yet.
อ่าฮะ
I need to hurry.
โอเคนะ นี่คือ another mutation นะครับ ก็คือ mutation อีกตัวหนึ่งที่โจ๊กเกอร์มันทดลองแล้วแต่ไม่สำเร็จนะฮะ เห็นไหมว่าแขนมัน แขนมันโตอยู่ข้างเดียวนะฮะ มันร่วงจากข้อ อือฮึ แบทแมนก็บอกฉันต้องรีบแล้วล่ะ แต่นะฮะ เนื่องจากเรา เราไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะฮะ โอเค ตรงนี้มาถึงตรงนี้ตัดเชือกนะครับ โอ้ สะพานก็จะลงมา เราก็จะเดินทาง ไปด้วยกัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนู้นไม่น่าจะมีของให้เก็บ แต่ว่าผมยังไม่ได้ขึ้นไป หรือเปล่าวะ ถูกทางแล้ว แหม โอเค อันนี้ก็เกาะ อึ๊บ อึ๊บ กระดึบ กระดึบ กระดึบนะฮะ ค่อยๆไป อึ๊บ เอ๋ อ๋อ ย่องย่องตรงนี้ได้อยู่ อือหือ อ่า ทางไหนวะ อ๋อ ข้างหน้านี่ โดดเลย อิ๊ช เกาะนะฮะ กระดึบ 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 กลับมา ทางนี้เห็นไหม เย่ ถ่ายรูป แชะ สแกนให้หนึ่งที
I argue.
อ่ะฮะ มีอะไรไหม ไม่มีแล้วนะฮะ โอเค ถ่ายรูปตรงนี้ก็เกลี้ยงละ บินไปเลยแบทแมน เออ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 ติด ติด ล่วงเลย ล่วง เอาล่วงลึกเลย แบทแมน อัปเกรดซะให้เรียบร้อยนะฮะ เน้นของเล่นนะฮะ อะไรบ้างเอ่ย อันนี้จะเป็น ตัวกดรีโมทนะฮะ กดรีโมทแบบแรกก็คือ เล็งแล้วกดระเบิดได้ทีละตัวเลย สมมุติเราวางระเบิดไว้สามจุดนะฮะ แล้วอัพอันนี้เราสามารถกดระเบิดได้ได้ทีละจุดเลย เอาจุดแรกระเบิด จุดสามระเบิด เราค่อยกลับมาจุดสองอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราเป็นระเบิดขั้นแรกเนี่ย วางสามอันกดทีเดียวก็ระเบิดสามอันเลยนะฮะ ส่วนอันที่สองอันนี้ อันนี้นี่ อันนี้เป็น เอ่อ แบบว่า เซนซิทีฟ นะฮะ เวลามันเดินเข้ามาใกล้ๆ มันก็จะระเบิดทันทีตู้ม เป็นหลังๆ เป็นไอ้พวกนี้ เป็น นี่ก็จะเป็น combo combo ต่างๆ เอ๊ะ ยังไม่ได้อัพ combo นี้เลยดีกว่า แต่ช่างเหอะ ยังไงผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ combo ปะทะสักเท่าไหร่นะ <laughs> แหม ก็นะ เอ่อ เน้นไปทางของเล่นซะมากกว่า เอาละ เอาเป็น เป็นอะไรดี เป็นอันนี้แล้วกัน โอเค เล็งระเบิดนะฮะ โอเค ตรงจุดนี้ก็ลงท่อนะครับ ปุ๊บ เดินทางมาแล้วก็ ออกไป แล้วก็เก็บ The Riddler กี่อันแล้ววะ เช็คดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ สองอันแล้ว yes แล้วก็ออกนะฮะ เข้าแล้วก็ออก แล้วก็ออกทางเข้าไป Get up the hill อ่ะออกสิ เออ สแกนนะฮะ มันจะมีท่ออยู่ ลงมาในท่ออีก เอ้ย ร่วงเลยแบทแมน ชึบ กระดึบกระดึบเข้ามาในท่อ อ่า มี The Riddler อยู่อีกอันหนึ่งนะ ในสุด สุดท่อตรงนี้ ซึ่งมันไม่มีทางออก ต้องกลับไปออกทางเข้าอีกแล้ว The Riddler Foul อีกแล้วนะฮะ เจอ ไม่ใช่แบบ foul ปรับแพ้อะไรนะ ไม่ใช่นะ คนละอันกัน ฮึบ เอาขึ้น ขึ้น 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 เอ้ย ขึ้นไม่ได้อ่ะ หลุดนะฮะ เป็นภาพนี้คือดึงแล้วหลุด
Bricks keep crumbling to dust.
อืมเออ
Rubble won't work.
นี่ขึ้นได้ละ
Looks like I am going to have to climb.
อือฮึ เอ้า เอาตันเลย ตันเลย ผิดทางเลย เออ ต้องหาทางเข้าใหม่ เอ้า เลี้ยวผิดซอย เดี๋ยวก่อน อือฮึ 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 อ่า เจอละ yes ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นไม่ได้ไปอีก ทางไหนวะ ฮึบ เออ โหนไปทางหน้าจุ่ม เอ้า ผิดทางมาโถ อืม ลงทางนี้ก็ได้วะ ชุบ ไปทางนี้ ทางนั้นไปไม่ได้ ปิดไม่ได้ ไปไม่ได้ แล้วก็มาทางนี้แทน ชุบ เดี๋ยวพาไปเก็บ The Riddler ก่อนนะฮะ ทางอันแรกยังไม่เต็มเลยนะฮะ ไอ้ที่ผมบอกไว้ว่ามีตั้งหกอัน ตอนนี้เราเก็บได้แค่ประมาณสามอันเอง ขึ้นไปเลย แล้วก็ใช้จุดสปีดโดด อ่ะฮะ วิ่งไป มีทั้งฝุ่น มีทั้ง เอ่อ น้ำเน่านะฮะ ในท่อนี้ เยอะแยะเลยทีเดียว เฮ้ย ระวังร่วงนะ เป็นเสียงโจ๊กเกอร์บ่นไปเรื่อยนะฮะ ตรงจุดนี้ อืม เออ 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 เอ่อ แท็บดูก่อน เหลืออีกอัน เหลือสองอัน ตรงนู้นหนึ่ง กับตรงนี้หนึ่ง อืม สแกนดูซิ อ้อ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องใช้ที่ดึงนะฮะ ดึงออกมา ซึ่งผมยังไม่มีที่ดึงงั้นก็ไว้ก่อนละกันนะจ๊ะ กับอะไรวะ กับด้านขวามือ อ่า ขวามือนี่อันหนึ่งอ่ะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้าย อ่า ซ้ายมือ เดี๋ยวต้องไปโดดอีกสิ อึ๊บ ไปอยู่ใกล้ๆจุดไว้ก่อนนะฮะ แล้วค่อยสังเกต ก็จะเห็นได้ง่ายกว่า อึ๊บ อืม ผิดทาง ทางนี้ ทางนี้ อึ๊บ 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 เอาละ เย่ อึ๊บ เอา อ่า ตรงนี้นะฮะ รอยเครื่องหมาย question mark พยายามปรับมุมกล้องให้มันรวมเป็นเครื่องหมาย question mark แล้วก็กดถ่ายรูปเยี่ยมเลย ทีนี้ก็บินลงเลยฮะ ตรงจุดนี้ เย่ เปิดประตู ออกไปกันเถอะ อือฮึ อันนี้มันจะมีที่ดึงได้อยู่นะฮะ ซึ่งแม่งดึงได้ไกลมาก เด็ดจริง ปื๊ด ไป เฮ้ย กี่คน สองคน เออ เออ เอ้ย โอ้โห อ่ะฮะ เฮ้ย อ้าว ฮึบ อ้าว วืดเลย เอาใหม่ ปิด ปิดสแกนก่อน โอ้ย ยังต่อยโดนอีกเนอะ ฮึบ ดึงเข้ามา อือ เอา ไม่ได้เว้ย อือหือ จะทำอะไรนะ clothesline แบบ Arkham City ไม่ได้นะฮะภาคนี้ หรือเราต้องอัพก่อนไม่แน่ใจ โอเค คุยกับ คนที่ถูกจับไว้เป็นตัวประกันนะฮะ สวัสดีเพื่อน
Are you okay?
นายเป็นอะไรหรือเปล่า
Look okay.
ดูเหมือนฉันโอเคไหมล่ะ
They were gonna kill me.
แหม ตอบกวนตีนใส่แบทแมนอีก
We were in the aviary hiding out,
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ กวนตีนใครไม่กวนมากวนแบทแมน
and they came in with Joker shooting up the place
เดี๋ยวเจ็บหรอกเพื่อน
and loaded us into cages.
Are they still in there?
อือฮึ
No, man. No one's come out since. You got to help them.
พวกนายต้อง นายต้องช่วยเขานะแบทแมน
Stay here.
โอเคได้เลย แล้วนี่ติดอะไรเนี่ย ใบกล้วย ไม่ใช่นะฮะ Locate at the map อือฮึ แจ้งว่าอยู่ตรงนี้นะฮะ ฮาร์ลีควิน พา พาเพื่อนเรา เอ้ย ไม่ใช่ฮาร์ลีควิน อ่า พวกมัน อ่ะฮะ จับไอ้เพื่อนของไอ้คนนี้ไปนะฮะ เอ แถวนี้ ไม่มีอะไรให้เก็บเลย แท็กดูสิ ข้างหน้า ข้างหน้า โอเค ตรงนี้มี interview เก็บซะนะครับ ของฮาร์ลีควินอีกเช่นเคย แล้วก็ ถ่ายรูป แมดด็อก อือฮึ ก็เป็นข้อมูลของตัวละครอีกหนึ่งตัวในแบทแมนนะฮะ เย่ มาถึงห้องนี้ละ ตรงนี้ต้องย่องกันนิดนึงนะฮะ อันตราย เพราะว่าเราจะให้มันเห็นตัวเราไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเราบุกมาไม่ได้เลย ไม่งั้นมันจะปล่อยลูกกรงนี้นะฮะ ลูกกรงที่มีพวก ตัวประกันอยู่นะครับ ร่วงตกไปตายข้างล่างนะฮะ มีหนึ่งคนข้างบนนะครับ คุม
Yeah.
หอปล่อยไอ้ลูกกรงนี้อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางลอบเข้าไปด้านหลังแล้วก็เก็บมันนะฮะ Batman is here
Joker's men are all wearing the security collars. I'll need to take out the operator first.
อ่าฮะ โอเค เราต้องจัดการไอ้หอควบคุมนั้นก่อนเลยอันดับแรก สแกนสิ
He doesn't stand a chance, not a chance.
สี่คน ปืนปืนทางนั้นเลย อ่าฮะ ปืน ปืนหนึ่ง ปืนสอง ปืนสาม ปืนสี่ โอ้โห เฮ้ย ลืมลืมลืม มันยังหันหน้าทางนี้อยู่นะฮะ ไม่ได้ เสียง เสียง รอมันหันหลังก่อน หันหลังสิจ๊ะ ไม่แห่ ไม่แห่ ตรงนั้นมี interview อะ อยากไปเก็บ interview ก่อนอะ เอ้ย นายอะไปที่อื่นดิ อ่า กูชอบ interview อ่ะ เมื่อกี้กดผิดเลยนะฮะ หลุดเลย หลุดเลยนะฮะ หน้าเด้งเลยนะฮะ เด้งหลุดจากตรงนี้นะ ไม่ใช่หน้าเด้งดึงดัง โอเค กดดึงเชือกขึ้นไปด้านบนนะฮะ ปื๊ด เราก็จะหลบ ไอ้พวกนี้ได้ไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ดึงตรงนี้ออก เออ งัดงัด ระวังมันเห็นด้วยนะ พยายามนั่งยองๆไว้ ยิ่งนั่งยองๆนะฮะ เราก็จะยิ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เงียบนะครับ มันก็จะมองไม่เห็นเรา วึบ วึบ อ้าว สุดแล้วเหรอ อ๋อ นี่ลงมาอีก เอ้า แม่ตรงนี้มีทางเข้าทางออก ที่เดียวกันเลยนะฮะ จริงๆผมมางัดเอาตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องไปเก็บ interview ไม่ ไม่ต้องไปดึงเชือกด้านนอกนะฮะ เข้ามาทางข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นค่อยกระดึบขึ้นไปยังชั้นบน อือฮึ เย่ ชึบชึบชึบ โอเค ตรงจุดนี้ก็จะเต็ม เต็มเลย เอาไงดี เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ restart from checkpoint ไปเลย from checkpoint ไปเลย อันนี้คือร่วงนะฮะ พลาดนะฮะ อย่างนี้ พลาดอย่างนี้คือต่อให้ผมโดนยิงแล้วผมรอดก็จริง แต่นักโทษก็ไม่รอดนะฮะ นักโทษก็จะถูกปล่อยตัวแล้วก็ร่วงไปตายข้างล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เอานะฮะ ไม่เอา ข้าม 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 skip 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 อ่า ได้ละ yes
Joker's men are all wearing the security collars.
อือฮึ
I'll need to take out the operator first.
โอเค เราต้องทำลายหอข้างบนก่อนนะฮะ ขั้นแรก อึ๊บ งัดออก อือฮึ ค่อยๆ อันนี้เป็นทางเข้าทางแรกที่ผมบอกคุณไว้นะฮะ เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บ interview เอาตอนหลังแล้วกัน นะ ดึงตะขอเลย ปื๊ด อือฮึ จริงขึ้นบันไดก็ได้นะ แต่ไม่ขึ้น แหม่ ลีลาเหลือเกินแบทแมน เอาละ เอาไป อึ๊บ อึ๊บ โอเค
He doesn't stand a chance.
หลบไปซะ
Not a chance.
มันไม่ เขาไม่มีโอกาสได้ซ้ำนะฮะ พูดกับแบทแมนนะ แบทแมนไม่มีโอกาสได้ซ้ำ อ่าฮะ มันมีปลอกคออยู่อะ เพื่อนอีกคนหนะไปข้างหลังเยี่ยมเลย โอเค ผม ผมเก็บแม่งก่อนเลยดีกว่าไหม คือถ้ามีเสียงร้องตืดๆผมไม่แน่ใจว่ามัน มันจะตายไหมนะฮะ เอ้ย มัน มันจะตามมาไหมนะครับ ถ้ามีเสียงร้องตืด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 นะ เสร็จไปหนึ่งตัว ฮ่าฮ่าฮ่ามีเสียงร้องไห้แล้ว อือฮึ ก็คือมันต้องเห็นตัวแบทแมนก่อนนะฮะ มันถึงจะ เอ้า เวน โอ้โห นี่เลย คือเก็บไปหนึ่งคนมันก็จะมีปัญหาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นห้ามเลย ห้ามเก็บสักตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมก็ลืมลืมไป ก็ผิดพลาดไปนะฮะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ อ่าฮะ Get me out of here เอ้ย Get me out of this thing โอเคออกไปซะ
Joker's men are all wearing the security collars.
หลบหลบหลบ
I'll need to take out the operator first.
อือฮึ งัดเลย เร่งด่วน เร่งด่วน รีบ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  อึ๊บ โอเค นี่เราก็รู้สเต็ปเลยนะฮะ รู้จังหวะการเดินแล้วว่า ต้องเดินไปยังไง และห้ามเก็บตัวไหนก่อนนะฮะ ตัวแรกที่เราต้องเก็บต้องเป็นตัวที่ควบคุม ออเปอเรเตอร์ด้านในนะฮะ อันนี้คือชัวร์สุดนะครับ ว่ามันจะไม่ ไม่เห็น ไม่ ไม่ตรวจสอบเราได้นะฮะ อึ๊บ อ่า งัด งัดออก อือฮึ ขยับออกไปซะ เอาละ เอาละ เอาละ
Joker wants him stopped. I'm gonna do it.
เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นดิ ขึ้น เอา ขึ้นดิสัตว์ ขึ้น ขึ้น เออ อึ๊บ เอาเชียร์ไง อึ๊บ โห อยู่ข้างหลังกันอย่างนี้ยังไม่เห็นนะฮะ โคตรเนียนเลยแบทแมน เอาละ อันนี้ก็ต้อง ต้องหลบไอ้เบือคนสุดท้ายไปได้ เราผ่านมาแล้วสองคนใช่ไหมล่ะ อีกคนหนึ่งนะฮะ ต้องหลบ ต้องหลบไปเลย อย่าให้มันตรวจสอบได้ จะไปทางไหนดีล่ะนี่นะ เออ นะ โอเค ผมจะค่อยๆกระดึบนะฮะ
Not try and mess with us.
กระดึบ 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 โอเค ล่วงไปซะ ชึบ แล้วก็เข้าตรงนี้ อ่า ตรงนี้จะมีเส้นทางให้ไปอยู่นะฮะ อืม ค่อยๆงัดออกมา อันนี้จะเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดนะ เซฟสุดเลย ไม่ต้องไปปะทะ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ หลีกเลี่ยงการปะทะได้มากที่สุด อือฮึ ขึ้นไปเลย ปึ๊บ ค่อยๆค่อยๆขึ้นไป มีอีกไหมเนี่ย อืม อ๋อ นู่นไง อึ๊บ โอเค เยี่ยมเลย อ้าว เดี๋ยวสัก อ่า เจอตัวละ แหม ตอนแรกก็นึกว่าไปไหน ฮึบ Silent Takedown เก็บก่อนเลยตัวหนึ่ง อือฮะ เรียบร้อยนะฮะ หลับแล้ว ไอ้เบือกตัวนี้
I've incapacitated the main threat,
เก็บ
but the hostages are still in danger.
เก็บ ลายเหงือกซะให้เรียบร้อย อือฮึ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ก็ตายนะฮะ เป็นอันว่าตายไป เฮ้ย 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 จับ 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 อืม ตะขอ ตะขอให้ไวเลย โอเค สแกนดูสิ ตอนนี้ผมก็ตกไปนะฮะ แล้วก็กระดึบมา อ้าว โชคดีเลยเด้งมาฝั่งนี้ เก็บ interview ซะ อือฮึ เหลืออีกสองคน
So,
จะต้องหาทางเก็บมันนะฮะ
travels underfoot,
หนึ่งคนอยู่นู่น หนึ่งคนอยู่นี่
he breathes in and destroys have children. Why does he deserve anything more than them?
เก็บซะ ปึก แล้วก็ไปที่หมายเลขสองของเรานะฮะ
Front of your eyes.
นั่นก็คืออุปกรณ์วางระเบิดนั่นเอง พ่นไปที่ศพนะฮะ ทิ้งไว้หลังศพ
Why you will live. There's more happening.
อ้าว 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 ปีนไม่ได้เป็ด
All connected.
โอเคฮะ รอมันมาเช็คศพเพื่อนมัน รอ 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 ฮึบ Man down มึงก็ down ไปอีกคนเลย เยี่ยมเลยนะฮะ แล้วก็ takedown มาซะ เก็บให้เรียบร้อย อืม หลับไป โอเค เก็บพวกมันหมดก็มาเช็ค The Riddler กันบ้างดีกว่า เหลืออีกสามชิ้นนะฮะ ตรงจุดนี้ โอเค เราก็ปล่อยตัวประกันออกมาก่อนนะฮะ อือฮึ ปล่อยออกมาซะตัวประกัน ไป ค่อยๆลงไปอ่ะฮะ ไม่ใช่ลงไปข้างล่างนะ ลงมาอยู่ตรงนี้ เอาให้รอดก่อน เออ เอาละ
Joker wanted the entrance to the Titan production plant guarded. I should pick up Harley's trail again so I can find him.
ซึ่งตรงนี้เราสามารถคุย กับยามได้นะฮะเอ้ยคุยกับตัวประกันได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ข้อมูลของเกมมากขึ้นนะฮะ
Just work here. What good is killing me?
อ่าฮะ
I'm sorry. I thought I was working for Doctor Young.
อ่าฮะ
I had no idea Joker was involved in
โอเคนะ เขาก็นึกว่าเขาทำงานให้โจ๊กเกอร์ เอ่อ ด็อกเตอร์ยังนะฮะ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าโจ๊กเกอร์แม่งยึดที่นี่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรปะ ตามรอยนิ้วมือของฮาร์ลีย์ควินไปเรื่อยๆ อือหือ มาตรงนี้ก็เต็มเลยนะฮะ ตันเลยเห็นไหม แสดงว่าฮาร์ลีย์ควินก็ต้องเข้าไปทางด้านนี้อย่างแน่นอน แล้วกด Open ซะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ซูมมาตอนนี้ก่อนแล้วก็ถ่ายรูปแชะนะฮะ
What? You found that one too?
อือฮึ มันก็คือ Killer Moth นั่นเองนะฮะ เป็นไอ้แมลง ไอ้มนุษย์แมลงวัน เดี๋ยวก่อน เออ แหม เป็นเอา The Leader ดิ เอ้ยเอ้ย The Leader The Leader หืม เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ เออ Map Object เหลือสองอันนะฮะ โอเค ไป ตอนนี้เราก็ต้องงัดออกนะฮะ กด X ก่อนหนึ่งที ถึงจะเปิดได้นะฮะ ต้องสแกนก่อน เออ เอ้า เวรแล้วไง เจอนี่เลย เครื่องไอ้แก๊สพิษของโจ๊กเกอร์นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องสแกนทั้งหมดสามครั้งนะครับ แล้วถ้าคุณดูในเอ่ออุปกรณ์สแกนของแบทแมนมันจะมีหลอดหลอดหนึ่งที่มันค่อยๆลดตัวลง หลอดนั้นก็คือเวลานับถอยหลังนะฮะ เราก็ต้องสแกนให้ให้เป็นสีเขียวก่อนที่หลอดนั้นจะหมดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถังแก๊สพิษของโจ๊กเกอร์เนี่ยมันก็จะระเบิดออกมาทำให้เกิด damage กับตัวเราอีกนะฮะ แล้วเราก็จะแฮกไม่สำเร็จอีก อือฮึ เย้ ประตูก็เปิดออกแล้ว อือฮึ yes เป็นประตูลับนั่นเองนะฮะ ไป เข้าไปด้านในกันเลย อือฮึ ประตูก็เปิดออก เจอโจ๊กเกอร์ด้วย ไงล่ะ อือฮึ ดูซิว่าใครเจอแลบนี้นะฮะ แม่งก็ปิด ปิดสะพานเลยทีเดียวนะฮะ โจ๊กเกอร์ก็สั่งให้ลูกน้องมาลุยกับมัน ลุยกับเรานะ ฮึบ จะยิงเราหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ซัดลูกน้องตัวเองนะฮะ เปลี่ยนให้เป็น mutant นะครับ ยิงสารพิษเข้าไปไททันนั่นเอง อือฮึ ลืบกล้ามล่ำออกเลยนะฮะ พุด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  ออกข้างเดียวซะด้วยนะฮะ เออ เออ ออกสองข้างด้วย มาแห กลายเป็นแท้งไปเลยนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะ Charger เย้ โหดสัตว์นะฮะ ซึ่งการต่อสู้กับมันเราต้องใช้ tactic นิดนึงนะในการต่อสู้กับมัน โจ๊กเกอร์ก็จะขนสารไททันหนีออกไปนะฮะ เพนครับ ฮึบ เฮ้ย โดดหลบ เออ นะฮะ ฮึบ เออ คือล่อให้มันมา ให้มันแบบ ชนเพื่อนมันเองนะฮะ อันนี้คือล่อ ล่อให้มันเดินมาชน เอ้ย วิ่งมาชนไอ้นี่ ถังไททัน ตูมนะฮะ มันจะได้รับ damage มากขึ้นกว่าเดิม เอ้ย ระเบิด โอ้อ๋อ มันระเบิดต่อเนื่องเลยนี่หว่า ถ้าระเบิดสักถังหนึ่งนะฮะ เยี่ยมเลย ฮึบ เออเออ เวนโดนกูอีก เอาเข้าไป อ่าฮะ โอ้ ตอนนี้ผมทำ damage ได้แค่ตัวเดียวเองนะ คือไอ้ตัวดำๆนี่นะฮะ เอ้ยเอ้ย โอ้โดดผิดว่ะ ฮึบ เออ ไอตัวดำก็เลือดหมดไปหลอดหนึ่งนะฮะ เวลาเลือดมันหมดไปหลอดหนึ่งนะครับ เราก็ต้อง เข้าไปใส่ท่ากับมันนะฮะ เราสามารถ control ตัวมันได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็เอามันซัดกับไททันอีกตัวหนึ่งอือฮึ เพื่อทำให้ดะเลือดไททันอีกตัวหนึ่งลดไปได้ให้ได้มากที่สุดนะฮะ หลบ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  ฮึบ โอเค ไอ้นี่ชนแล้วอ่ะฮะ โอเค มันยังมึนอยู่ มันยังมึนอยู่ เยี่ยมเยี่ยม อืม ตอนมันมึนเราก็ซัดมันได้เลยนะฮะ แล้วก็โดนหลบออกมาอ่ะฮะ ไอ้นี่เลือดหมดไปหลอดหนึ่งแล้วนะฮะ ขี่เลย ขี่คอเลย เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง ข้างหลัง เอื้อไททันมันก็ซัดกันเองนะฮะ พอเราไปขี่คอไททันอีกตัวหนึ่งไว้ เฮ้ย เอ้า หลุดแล้ว หลบมาห่างๆนะแบทแมน ฮึบ แบทบาแรงซะ อือฮึ โอ้มชน เก็บ ต่อยซะ อ่ะฮะ ต้องสู้ไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าพยายาม แบทแมนอย่าพยายามโดน damage นะฮะ ให้แบบว่าไททันมาสู้กันเองดีกว่า อย่าไปสู้ประชิดนะฮะ ต้องห่างนิดนึงเพื่อให้ไททันมันวิ่งเข้ามานะฮะ แต่ถ้ามันไม่ห่างมันจะไม่วิ่งเข้ามา เชื่อละ อันนี้คือใกล้ไปมันก็เลยง้าง ต้องรอก่อน รอให้มันอยู่ใกล้ๆกันไว้นะฮะ มารักกันไว้ มาลบรอยแตกร้าวราน มาส่งความรัก มาส่งรอยยิ้ม โอ้ย มาอยู่ใกล้ๆกันไว้สิมา อ่า เยี่ยมเลย อยู่ใกล้ๆกันแล้วนะฮะ ออกห่างไว้ สักตัวหนึ่งวิ่งเข้ามา Come on ฉันกำลังรอแกอยู่เลย โอ้โห มันไม่ได้นะ เฮ้ย เออ ไอ้ดำ ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวดำนะฮะ มีตัวดำกับตัวขาวนะสองตัว อือ เอ้า เวรเลยผมโดน ต้องรอนะฮะ เออ ไปถึงนู่น รออีก รออีก อึ๊บ เออ นั่นแหละ กด Q นะฮะ ในการคลิกแท็บแบทแบแรงไปนะฮะ เฮ้ย เออ โดนลบ โอ้โห ซวยกว่าผม ไม่ใช่ซวยหรอก อันจริงคือพลาดเองนะ อึ๊บ อันนี้คือ เป็นการทำเก็บมันนะฮะ เก็บ เก็บศพตัวสุดท้าย critical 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 คิ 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 เออ คิหน้าแหกเลยกู อึ๊บเออโดดหลบอือฮึ มันจะวิ่งเข้าไปเสยอะไรสักอย่างตูมเลือดมันจะลดนะฮะและนี่เป็นการ เก็บนั่นเองปุ๊บต่อยต่อยอ้าวเวนวืดเลยต่อยต่อยฮึบซัดขึ้นแล้วก็ทำการหักคอมันนะฮะครึ่งหัวกระแทกน็อกไป เย่เดเวลสองพันเลยนะเนี่ยสองพันสอง อือฮึแต่แบทแมนก็ติดอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าลิฟต์ก็ไปไม่ได้
Oracle,
แล้ว
I've destroyed the Titan production facility,
ส่วนไอ้เบื้องนี่ก็ตัน นะฮะ
but Joker escaped with enough to cause us real problems.
โจ๊กเกอร์หนี ไปได้นะฮะ
Just when you think it can't get any worse.
พร้อมกับถัง ไททันอีก
They've been using a venom plant hybrid to create the Titan strain.
อ่ะฮะ
The plant's the key. And there's only one person on Arkham Island who can help us.
อ่ะฮะ
And what makes you think Poison Ivy will help you?
อ๋อ
If her plants are at risk, she'll listen.
อ่ามันก็ทำการ
I have a sample of her pheromone signature on record.
ปล่อยไอ้นี่นะ ครับสารไททันของมันนะฮะ
She'll be somewhere in the gardens. I'll track her down.
มันกำลังจะปล่อยปล่อยสารไททันของมัน และตอนนี้นะครับคนคนเดียวที่สามารถจะช่วยแบทแมนได้ตอนนี้ก็คือ Poison Ivy นั่นเองนะฮะต้องใช้ต้นไม้ ในการรักษา สังเกตว่าเราตันนะฮะ ไปไม่ได้อ๋อต้องแฮกก่อนอือฮึ เย่ แฮกให้เขียว ตูมอ่ะฮะ ตู้ก็จะเปิดออกแต่ว่า
I'm going to need something to get over this ravine.
เราก็จะไปต่อ ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อือฮึ ทางมันตันนะ เราก็กดปุ่มตุ๊ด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 ที่แขนของเรานะฮะ โอเค เรียก กำลังเสริมมาเอาอุปกรณ์มาช่วยนั่นเอง สิ่งที่มาช่วยเราก็คือ The Bat นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นชื่อตามหนัง The Dark Knight Rises นะครับแต่ชื่อในในเกมนี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ตูมเสยลงมาอ่ะฮะ yeah ปึ๊กแหมยิงออกมาซะน่ารักเลย โอเคไหนดู The Bat ลาไปก่อน Goodbye The Bat อ๋อกดหยิบเลยดีกว่านะฮะ use เลย ใช้เลยนะฮะปึ๊บเปิดออกมาไอ้นี่ก็คือเอ่อลวดสลิงเคเบิลนั่นเองเคเบิลนั่นเองคือ Line Launcher นะฮะแรงหนึ่งร้อยเมตรอือฮึ ความเร็วก็สิบสามเมตร สิบสามจุดสาม เมตรต่อวิโอ้โหยเป็ดจะจะจะเร็วไปไหน โอเคนะฮะ รับน้ำหนักได้หกร้อยกิโลเยี่ยมมากอือฮึ เก็บซับแบทแมนเลิกชมของเล่นใหม่ได้ละโอเคแล้ว The Bat ก็จะ บินกลับไปนะฮะ The Bat นี่อย่างที่เราเห็นนะครับว่ามาจอดใน The Cave เอ้ยจอดในถ้ำแบทแมนของเรานะฮะใน cave ของเรา เราจะได้อุปกรณ์ใหม่มาก็คือ The Bat นั่นเองเป็น Line Launcher อือฮึ โอเคยิงไปตรงนู้น ฟืด เก็บซะ แล้วก็ยิงไปตรงนู้นอีกอือฮึ ลงมานะฮะ Challenge Unlock นะฮะ Silent Night ไปตรงนี้เราก็ ยิงไปที่ประตู ปึ๊บอืมลงไป เย่
Now I can go find Ivy.
โอเคนะทีนี้ฉันก็ตามหา Poison Ivy ได้แล้วโอเคเกมก็เซฟแล้วนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย